คำไทยนั้นไซที่แปลกไปคือฤรือ เราควรยึดถือออกเสียงรือคือฤาษีส่วนตัวรือมีหลักมากมาย ออกเสียงไปไม่มีแปรปรวน ประพฤติดวงฤดีพฤหัสบดี นอดทิ้งน้องน้อยชะนอดทิ้งน้องน้อย หากออกเสียงริมีอยู่หลายคำอังกฤษทฤษฎี กฤษดาทั้งคำฤทธีทุกคำมีเสียงริอย่าลืม นอดทิ้งน้องน้อยชะนอดทิ้งน้องน้อย คำไทยนั้นไซที่แปลกไปออกเสียงเรอ หากใครใครเจออย่าเพลอให้เร่รวน เช่นดาราที่อยู่บนฟ้า จำเถิดนะให้ออกเสียงเรอ เมื่อใดเจอต้องคิดดูดีๆ นอดทิ้งน้องน้อยชะนอดทิ้งน้องน้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ นักเรียนได้ฟังเพลงจบไปแล้ว พอจะทราบไหมคะว่าวันนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำที่มีฤรือนะคะ นักเรียนพอจะอ่านคำที่มีฤรือเป็นกันบ้างหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะ จริงๆแล้วตัวฤตัวรือจัดอยู่ในกลุ่มของสระเกินนะคะ เรามาดูตัวแรกก่อน ตัวแรกก็คือตัวฤนะคะ อ่านออกเสียงฤ นักเรียนลองพูดตามครูนะคะ ฤ อ่านออกเสียงฤ ส่วนตัวที่สองก็คือตัวรือ รือ อ่านออกเสียงรือ นักเรียนลองพูดตามครูอีกครั้งนะคะ รือ ออกเสียง รือ นักเรียนทราบไหมคะว่าตัวฤเนี่ยเมื่อเราเอาไปผสมคำมันจะสามารถอ่านออกเสียงได้ถึงสามแบบด้วยกันนะคะ อาจจะออกเสียงว่าฤ ริ หรือว่าเรอก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะ ตัวฤถึงจะออกเสียงฤ หรือออกเสียงริ หรือออกเสียงเรอนะคะ เราไปเรียนรู้กันค่ะ ตัวฤจะออกเสียงว่าฤก็เมื่อมันอยู่หน้าคำนะคะ เช่นคำว่าฤดี ฤดู ฤทัย สังเกตว่าตัวฤจะออกเสียงฤนะคะ และมันยังออกเสียงฤเมื่อมันตามหลังคอควาย นอหนู พอพาน มอม้า และหอหีบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คฤหาสน์ นฤมล พฤหัสบดี เรามาดูรอฤที่ออกเสียงริกันบ้างนะคะ รอฤจะออกเสียงริเมื่อมันตามหลังกอไก่ ตอเต่า ทอทหาร ปอปลา สอศาลา และสอเสือนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า กฤติยา ตริน ทฤษฎี ต่อไปคำที่ผสมด้วยรอฤแล้วออกเสียงเรอจะมีอยู่เพียงคำเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือคำว่าเลิกเวลาเราสะกดคำนี้เราจะสะกดว่ารอเออกอเลิกใช่ไหมคะ นั่นแสดงว่ารอฤออกเสียงเป็นเรอนั่นเองนะคะ ซึ่งมีอยู่เพียงแค่คำเดียวนักเรียนจำให้ได้นะคะ เราไปดูการอ่านออกเสียงตัวรือกันบ้างนะคะ ตัวรือจะมีการอ่านออกเสียงที่แตกต่างจากตัวรึนะคะ เพราะว่าตัวรือจะออกเสียงว่ารือได้เพียงเสียงเดียวเท่านั้น ซึ่งไม่เหมือนกับตัวรึที่สามารถออกเสียงได้ถึงสามเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจำให้ดีนะคะ ตัวรืออ่านออกเสียงได้เพียงเสียงเดียวคือรือ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ฤาษี ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำที่มีฤรือ และเรียนรู้ความหมายของคำเหล่านั้นกันนะคะ คำกลุ่มแรกที่คุณครูพามาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านนั้น จะเป็นตัวฤที่ออกเสียงฤนะคะ คำแรกอ่านว่าฤดู นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ ฤดู หมายถึงการแบ่งช่วงเวลาในหนึ่งปี โดยเอาภูมิอากาศเป็นเกณฑ์นะ อย่างบ้านเราก็แบ่งออกเป็นฤดูร้อน ฤดูหนาว แล้วก็ฤดูฝนใช่ไหมคะ คำต่อไป ฤดี ฤดี หมายถึงความยินดีหรือใจนะคะ ต่อไป ฤทัย ฤทัย หมายถึงใจ สามคำนี้ก็ยังเป็นคำที่รอรึออกเสียงรึอยู่นะคะ คำแรก พฤษภาคม พฤษภาคม หมายถึงชื่อเดือนลำดับที่ห้าของปี พฤศจิกายน พฤศจิกายน หมายถึงชื่อเดือนในลำดับที่สิบเอ็ดของปี พฤหัสบดี พฤหัสบดี หรืออ่านอีกอย่างหนึ่งว่า พฤหัสบดีก็ได้นะคะ พฤหัสบดี หมายถึงชื่อวันลำดับที่ห้าของสัปดาห์นั่นเอง สามคำนี้ก็ยังเป็นรอรึที่ออกเสียงรึอยู่นะคะ คำแรก คฤหาสน์ คฤหาสน์ หมายถึงเรือนขนาดใหญ่ที่มีความโอ่อ่าหรูหรา พฤติกรรม พฤติกรรม หมายถึงการกระทำ พฤกษา พฤกษา หมายถึงต้นไม้ ต่อไปเรามาฝึกคำที่รอรึออกเสียงเป็นริบ้างนะคะ คำแรก อ่านว่า ฤทธิ์ ฤทธิ์ หมายถึงอำนาจศักดิ์สิทธิ์ คำที่สอง ทฤษฎี ทฤษฎี หมายถึงหลักการทางวิชาการที่ได้ข้อสรุปมาจากการค้นคว้าทดลอง ต่อไป อังกฤษ อังกฤษ หมายถึงหมายถึงชื่อประเทศหรือชื่อภาษาของชนเผ่าผิวขาวที่อยู่ในเกาะทางทิศตะวันตกของทวีปยุโรปนั่นเองนะคะ สามคำนี้ก็จะเป็นรอรึที่ออกเสียงเป็นริเหมือนกันนะคะ กริตยา กริตยา หมายถึงการใช้เวทมนต์หรือเกียรติ ริน ริน หมายถึงหญ้า กฤษณา กฤษณา หมายถึงชื่อไม้หอมชนิดหนึ่ง เนื้อไม้มีสีดำ และคำที่รอรึออกเสียงเป็นเรอ มีอยู่คำเดียว คือคำว่า ฤกษ์ ฤกษ์ หมายถึงเวลาที่กำหนด เช่นฤกษ์แต่งงาน ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ฤกษ์งานบวชนะคะ มาฝึกอ่านคำที่มีตัวรือกันบ้างนะคะ ยกตัวอย่างคำว่า ฤาษี คำนี้นะคะ อ่านว่า ฤาษี หมายถึงนักบวชพวกหนึ่งที่บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่า เรามาทบทวนฝึกอ่านออกเสียงคำที่มีฤรือกันอีกครั้งนะคะ นักเรียนก็อ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ ฤดู ฤดี ฤทัย พฤษภาคม พฤศจิกายน พฤหัสบดี คฤหาสน์ พฤติกรรม พฤกษา ฤทธิ์ ทฤษฎี อังกฤษ กฤติยา ริน ปริศนา ฤกษ์ ฤาษี เป็นไงคะนักเรียนอ่านได้ไหมคะ นักเรียนต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้อ่านหนังสือเก่งๆ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ แบบฝึกหัดของนักเรียนจะอยู่ในหนังสือทักษะภาษานะคะ ในหน้าที่ หกสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบ นะ ข้อที่หนึ่งนะคะ หน้านี้เลยนะคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังทีละข้อนะคะ แบบฝึกหัดนี้เขาให้นักเรียนเนี่ยอ่านปริศนาคำทาย แล้วก็เติมคำที่มีฤรือในช่องว่าง และเขียนคำอ่านด้วยนะคะ มีตัวอย่างด้วยนะคะ ลองดูตัวอย่างกันก่อน ฉันคืออะไร สูงใหญ่ใบหนา มีมากในป่า นกกาอาศัย อยู่ในป่า และเป็นที่อาศัยของนกกาก็คือ พฤกษานั่นเอง พฤกษาแปลว่าต้นไม้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เติมคำว่าพฤกษาลงไป และเขียนคำอ่านว่าพฤกษา คราวนี้มาดูข้อคำถามของเราบ้าง ปริศนาคำทายก็คือ ฉันคืออะไร บอกใบ้ บอกใบ้อากาศ ร้อนหนาวฝนสาด เปลี่ยนเวียนครบปี นักเรียนคิดว่าคำตอบน่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คำตอบก็คือคำว่าฤดูนั่นเองนะคะ นักเรียนก็เขียนคำว่าฤดูลงไปในช่องว่าง และเขียนคำอ่านว่าฤดู ต่อไปนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าเจ็ดสิบนะคะ ปริศนาแรกมีอยู่ว่า ฉันนั้นคืออะไร อาศัยในป่า จำศีลภาวนา เวทมนต์มากมี ใครคะจำศีลอยู่ในป่า ฤาษีใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนคำว่าฤาษี และเขียนคำอ่านลงไปในช่องว่างว่า ฤาษี ต่อไปปริศนาต่อไปนะคะ รู้ไหมเดือนอะไร ต่อท้ายเมษา ก่อนถึงมิถุนา หนู หนูจ๋าทายดู ทายได้ไหมคะนักเรียน ต่อจากเมษาก็ต้องเป็นพฤษภาใช่ไหมคะ ชื่อเต็มๆคือพฤษภาคม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนคำว่าพฤษภาคมลงไปในช่องว่าง และเขียนคำอ่านว่าพฤษภาคม และปริศนาสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่า วิชาอะไรสอนให้ฟุตฟิต เด็กน้อยตัวนิด ท่อง เอ บี ซี วิชาอะไรคะนักเรียน มีท่อง เอ บี ซี ด้วย วิชาภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนคำว่าภาษาอังกฤษลงไป และเขียนคำอ่านว่า ภาษาอังกฤษนะคะ เป็นไงคะ ไม่ได้ยากใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ